สวัสดีอีสานบ้านครับ วันนี้เกี่ยวข้าวหน้าโยนครับผม เกี่ยวมือเลยครับนี่ อาวุธโบราณเฮา ข้าวหน้าวานนะเอารถเกี่ยวไปแล้วครับนี่อันนี้เป็นข้าวหน้าโยน มันบ่หลายประมาณสองสองไร่ จะเก็บเอาไว้เป็น พันธุ์ข้าวครับ ไว้เป็นพันธุ์ข้าวกันเลย เกี่ยวมือครับ ข้าวมันสิได้บ่ปนครับ ผู้ใดว่างมาเกี่ยวข้าวซอยนี่เด้อครับนี่ เกี่ยวข้าวครับ ข้าวนี่ก็ หูจะคว่ำขนาดครับนี่ นอนบ่ติงเลยครับนี่ บ่ติงเลยนอน นี่ครับ เกี่ยวเล่นๆไปครับ เขา แก่จัดแล้วครับ ล่มก็ล่ม มองล่มก็ล่ม มองนอนก็นอนครับนี่อันนี้คือนอน อันนี้คือล่ม อันล่ม ล่มแบบนั้นบ่ค่อยดีครับเกี่ยวยาก ล่มแบบนี้เกี่ยวง่ายอยู่ครับนี่เฮา ตักขึ้นมาสิครับ เกี่ยวง่ายอยู่ครับ ล่มแบบนั้นมันต้องเกี่ยวทีละห่วงละห่วงอยู่ เกี่ยวยากครับ สมัยนี้คนก็จะ สมัยนี้เขาเจ้าพากันใส่รถเกี่ยวหมดแล้วครับ ความสะดวกสบายถ้าว่าใส่รถเกี่ยวเขาก็ต้องยอมรับ ต้องรับให้ได้ครับว่าเขาล้นเขาเหี่ยวนี่หลายคัก คัน นี่เขาเขาเกี่ยวมือ แทบสิบ่เห็นเมล็ดข้าวหล่นเลยครับ แต่ว่าถ้าเขาไป ไป ย่างเบิ่งหม่องรถเกี่ยวนะครับเมล็ดข้าวจะหล่นเต็มเลย เมล็ดข้าวจะหล่นนำพื้น มื้อนี้หมอกลงจัดครับนี่ ก็เฟี้ยงใบเฟี้ยงแห้งๆเลย ใบข้าว ใบข้าวที่แห้งๆนี่ซุ่มไปด้วยน้ำเลยครับนี่ ข้าวมีหลายรุ่นเลยครับนี่ข้าว เฮ้ย เบิ่งมา อันจังหนึ่งคนตะขึ้นมา นี่เขาล้ม ทางที่ดีก็คือเขาเขามันยืนยืนอยู่สั่นตรงๆเขาเอาใหม่มา เอาใหม่มามอบมันให้มันล้มไปทางเดียวกันแบบนี้ครับที่เกี่ยวง่ายๆ เพราะว่าหัน คันมันล้มเพราะว่าล้มนี่มันจะล้มสเปะสปะล้มไปทั่วที่นะครับ เห็นเห็นเกี่ยวยาก ถ้าแบบนี้มันล้มไปทางเดียวกันมันก็เกี่ยวง่ายอยู่ครับ เขาตักขึ้นมาก็เกี่ยวง่ายนี่ ก็ได้ ใกล้สิแล้วแล้วครับเหลือประมาณไร่หนึ่ง อันนี้เป็นข้าวเจ้าครับ ข้าวเจ้าเขาเอาไปเฮ็ด เมล็ดพันธุ์ ปลูกปีหน้าครับ ครับข้าวเหนียว ย่างละไร่ครับ นี่นี่เกี่ยวมือนี่บ่ค่อยเห็นแล้ว แต่ก็ยัง เห็นมันมีเกี่ยวอยู่ครับนี่เกี่ยวอัน เกี่ยวเขานี่เกี่ยวเกี่ยวเก่าแต่ปีใดแล้วบุนี่ มันเหน็บไว้อยู่เทิงเรา อยู่ข้างเราเลย เอามาใส่ครับ เดี๋ยวมันสิลืม หลายๆคนก็คือสิ ห่างหายจากการเกี่ยวข้าวมาหลายปีหลายสิบปีกับมีครับ ลูกหลานสมัยนี้บ่ฮู้จักครับบ่เคย บ่เคยได้ลงมาสัมผัสชีวิตชาวไร่ชาวนาครับ ต่อไปอาจสิหายากก็ได้ครับนี่ <laughs> ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบไว้คลิปสั้นๆส่ำนี้ครับ มาเด้อครับผู้ใดว่าง มาเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าวล้มนำกัน ข้าวเจ้าตะห่วงใหญ่ๆงามๆครับ ฤดูการเกี่ยวข้าวครับ อันนี้มันบ่หลายก็เลยสิเกี่ยวมือครับ นี่นี่ลม ลมแบบไปทั่วทีป ควายหน้าควายหลังเกี่ยวยากแบบนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำบายดีมีสุขครับผม สวัสดีครับ